ปั้นยีราฟสุดน่ารักทำได้ง่ายๆไม่ยากเลย Mali TV
สวัสดีครับเพื่อนๆ เดี๋ยววันนี้เราจะมาปั้นน้องยีราฟสุดน่ารักกันนะครับผม อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับ ก็จะมีแป้งโดนะครับผม ถ้าใครไม่มีแป้งโดก็สามารถใช้เป็นดินเบาหรือว่าดินน้ำมันแทนก็ได้นะครับ อย่างที่สองก็คือที่ตัดนะครับผม ถ้าใครไม่มีที่ตัดก็สามารถใช้เป็นไม้บรรทัด หรือว่าไม้จิ้มฟันหรืออะไรก็ได้ที่สามารถตัดได้นะครับ งั้นเราไปเริ่มทำกันเลย อันดับแรกนะครับ ให้หยิบออกมานะครับ ประมาณ1กำมือนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะปั้น ทั้งตัวเลยนะครับผมรวมหัวด้วยนะครับ จากนั้นเราก็ทำการปั้นกลมๆนะครับ ปั้นกลมๆเสร็จแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ทำการ บีบนะครับ ค่อยๆบีบนะครับ ค่อยๆจัดให้เป็น ลำตัวเขานะครับผม นี่นะครับ บีบแบบนี้เลยนะครับ จะได้ลักษณะประมาณนี้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการทำเป็นเลข2นะครับ ทำเป็นเลข2ยังไงก็ เราก็บิดให้เป็นตัว L ก่อนนะครับผม บิดให้เป็นตัว L ประมาณนี้นะครับ ลองนึกภาพตามนะครับว่าตรงนี้คือลำตัวนะครับผม ตรงนี้คือคอนะครับ ส่วนตรงนี้คือหัวนะครับผม ตรงนี้นะครับคือหัวก็ทำให้เป็นยาวๆเลยนะครับผม ก็จะเหมือนตัว L แล้วใช่ไหมครับ จากนั้นเราก็ ทำการ เลี้ยวเขานะครับ ให้เป็นเลข2เลยนะครับผม ยังไงครับ อยู่เหมือนเลข2เลยใช่ไหมครับ นี่ครับ ก็จะได้เป็นหัว คอ แล้วก็ลำตัวมาแล้วนะครับผม คอนี้เราสามารถปรับให้ยาวอีกได้นะครับ ถ้ามันยังยาวไม่พอแบบนี้นะครับ เราสามารถเอา ดินนะครับ มาเพิ่มอีกก็ได้นะครับผม ให้มันดูหนาๆขึ้น แล้วก็คอจะได้ยาวๆขึ้นนะครับผม นี่นะครับ ถ้าหยิบมาตั้งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม เป็นหัวนะครับ เป็นคอนะครับ แล้วก็เป็นตัวนะครับผม จากนั้นเราก็มาทำขาน้องเขากันเลยนะครับ ทำขานะครับ ก็หยิบออกมานิดนึงนะครับ แบ่งออกเป็น4ส่วนนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็ปั้นเป็นกลมๆนะครับ ปั้นเป็นกลมๆแบบนี้นะครับผม จากนั้นก็ทำเป็นทรงกลวยนะครับ ทรงกลวยประมาณนี้นะครับผม เมื่อปั้นเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้เลยนะครับ จากนั้นเราก็เอาขานะครับ ไปใส่ ในตัวของน้องเขากันเลยนะครับผม ถ้าติดเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม <laughs> อยู่เหมือนไดโนเสาร์มากกว่ายีราฟอีกนะครับ <laughs> จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะมาทำหูนะครับผม หูทั้งสองข้างตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำตานะครับ แล้วก็ทำจมูกครับ ทำหูนะครับ ก็หยิบออกมาสองข้างแบบนี้นะครับ แล้วก็ ทำการม้วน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 เข้านิดนึงนะครับ ให้เป็นแบบว่าเป็นทรงกระบอกนะครับ แบบนี้ก็จะได้หูน้องเขาแล้วนะครับผม สองข้างเลยนะครับ จากนั้นก็ทำหูอีกชั้นหนึ่งนะครับผมเป็นกลมๆอีกชั้นหนึ่งนะครับทำหูกลมๆนะครับ นี่แบบนี้นะครับ ปั้นเป็นกลมๆนะครับ แล้วก็ ทำการใส่นะครับ ใส่แบบนี้นะครับ นี่ ก็จะเป็นหูน้องเขาแล้วนะครับผมทำสองข้างเลยนะครับทำสองข้างเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม จากนั้นเดี๋ยวเราไปทำตากันต่อนะครับทำตานะครับ ก็หยิบออกมาสองข้างแบบนี้นะครับ จากนั้นเราก็ทำการ กดลงไปนะครับ กดลงไปแต่ว่าไม่ต้องลึกนะครับ กดลงไปนิดเดียวพอนะครับผมให้เขาพอหนาๆหน่อยนะครับ จากนั้นเราก็ได้ตามาแล้วนะครับ ต่อมาเราก็ทำการใส่ตาอีกชั้นหนึ่งนะครับผมเป็นตาสีดำนะครับ ใส่ตาอีกชั้นหนึ่งก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม จากนั้นเราก็ทำการนำไปใส่กันเลยนะครับ ทั้งหูทั้งตาเลย ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม จากนั้นเดี๋ยวเราก็จะเอาทำการใส่ปากตรงนี้กันนะครับ ปากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการใช้สีส้มอันนี้นะครับ ในการทำปากนะครับ ก็คือเอาอันนี้นะครับ นี่มองเห็นไหม เอาอันนี้นะครับ ไปติดตรงปากนะครับผม นี่ครับ ถ้าติดเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นปากแบบนี้เลย นะครับผม ต่อมาเดี๋ยวเราก็จะทำการตกแต่งนิดๆหน่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะเป็นยังไงก็มาดูกันเลย ตกแต่งเสร็จแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ผมก็เพิ่มเท้านะครับ เป็นสีน้ำตาลนะครับ แล้วก็เพิ่มหางนะครับ แล้วก็เพิ่มเป็นลายจุดนะครับ ผมให้น้องเขาดูน่ารักขึ้นนะครับผม เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับน้องยีราฟสุดน่ารักนะครับ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ น่ารักใช่ไหมล่ะ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆ ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ เพียงเท่านี้เราก็จะได้น้องยีราฟสุดน่ารักมาแล้วนะครับผม ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยสามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดติดตามช่อง Mali TV ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคอนเทนต์สนุกๆแล้วก็มีสาระนะครับ คลิปหน้าจะมีอะไรสนุกๆอย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย